ไปาเบาไปเบาๆบาไหมล่ะเต็แมแหงขนาดนี้อ้าวแ,แล้วครับผมก็ต้องกลาบสิวัสัดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนๆๆๆทุกๆทุกานกัดด้วยนะครับผมวิลไปอยู่กับเกมหมู่ยังโชคราบนะครับผมมาเรามาดูตารางการแจกงกันนิดนึงก่อนเลยว่าไปยังไง ราคาจ่ายเข้าๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเริ่มเลยดีกว่านะผมมาสักห้าบาทครับผมเป็นห้าบาทโอ้โหเป็นห้าบาทก็มาเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นห้าบาทก็มาเลยเหรอใจเย็นใจเย็นเอาไม่มาแล้วไม่มาแล้วเ <Yes, yes. S 1> หย็ไอหนูมาไอห,หนูไอห,หน,หหนูอยู่บนหน่อยหนูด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 ีหนูหตัวเยอะหนู <c oughs> หน,นูก็เอาตัวเยอะๆหน่อยมาแล้วมาช็อตเนี้ยมาอย่างสวยมาอย่างสวยก็หนึง mm ่งพันปีมาอย่างสวยก็หนึ่งพันปีมาว่ะมาว่ะมาว่ะขออะไรๆเลยสิบทีเทอร์โบไปครับผมมาแล้วครับผมหนึ่งก้อนสามพันมาหนึ่งก้อนนะผมหนึ่งสามพันไปดีครับผมสามพันอีกไปโอ้โห โอ้โห4,002เออโบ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 หนึ่งสองหนึ่งเศมาแล้วครับผมมาอย่างสวยงามงามมาอย่างสวยงามงาม4,002เอาวะ4,002มาลูลๆเลยนะ เออไาครับผมมาดิครับ,รบโอโหมาอย่างแนวมาอย่างสวยมาอย่างสวยมาอย่างสวยผมขออย่าเบรเลยั้งนะนะโดดไปห,หนูไม่โดดแต่ได้แถวอยู่ได้แถวสองแถวเอ,อ้ยมันต้องได้แถวนี้ด้วยไ,ได้แถวหนึ่ก็ต้องจะแจ็อยู่นะแต่ก็มีค่าเท่ากัน Bay nổ rồi bay chu chu hu hu Chẳng ai Chẳng ai Hơi Mày đang liếp, mày đang liếp Khó cho mình phèn Nà lẹ Ô hổ yếu mèo kì Muốn chôn mẹp Bay, hả bổm, bệt lói lên เบ็ดร้อยเลยทังนั้นเบ็ดร้อยเลยท anyway> ั้งนั้นเออหนึ่งหมื่นสี่หมื่นอะหมื่นสี่โอ้โหไปแบบไม่มีผ่อนครับผมไปแบบไม่มีแผ่วไม่มีผ่อนสองพันครับผมไปแบบไปไม่มีผ่อนไม่มีแผ่วไม่มีผ่อนไม่มีแผ่วนะฮะและถั่วมาครับผมเบาเบาถั่วเบาเบาไปเบาเบาไปเบาเบาไหมล่ะเต็มแหงขนาดนี้ ก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมก like, ดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าตลอดที่น,นี้สี่ยูคุปาครับผมแล้วเอไว้เจอกันคลิปหน,น้าตลอดที่นี้สี่ยูคุปาครับผมหนึ่งหมื่นเลขสวยจัด